ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหกหก งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คน กิจกรรมศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียน ถอดรหัสสู่ความสำเร็จ ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บูรณาการสู่การอ่านให้กับเด็กที่รอรับการรักษาในโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ส่งหนังสือถึงมือวัยเก๋า Book Delivery บริการส่งหนังสือให้ผู้สูงวัยอ่านที่บ้าน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เป้าหมาย สองร้อยเจ็ดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยแปดสิบสี่ คน กิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยให้กับผู้เรียน Safety Zone เป้าหมาย สองร้อยเจ็ดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยแปดสิบสาม คน กิจกรรมที่เกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันที่ ห้า ธันวาคม นายวินัย ปิ่นอินทร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ งานเครือข่าย วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ลูกเสือวิสามัญของสกรระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จำนวน เจ็ด นาย เข้าร่วมโครงการจัดกิจกรรม ปีใหม่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยจากใจลูกเสือ ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ งานอื่นๆวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมัยแสงใส ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการใช้งาน ChatGPT เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวินัยปิ่นอินทร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เป็นผู้กล่าวรายงาน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สามสิบ คน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์